สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ เดี๋ยวแม่น้อยขอ กวาดบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันนะคะทุกคนแป๊บหนึ่งนะคะ หน้าบ้านมันรกโอเคนะคะ แป๊บหนึ่ง ขอเวลา หน่อยนะคะทุกคน เปิดเพลงให้ฟังด้วยเดี๋ยวนะคะทุกคนเดี๋ยวมา มีเพลงอะไรดีเอ่ย
เพราะ L'Oreal Revitalift Pro Retinol เขาช่วยผิวชมได้มาก
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
เป็นแล้วอะไร
You hammer
เป็นแล้วอะไร
you?
You hungry?
You, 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 bang, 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 bang.
ปืนปืนโอ้โอ้โอ้ยิง
ขอโทษที่พาลำบาก พาเจ้าทุกอย่าง เท่าที่ผ่านมา บางครั้ง มันก็เมื่อยล้า ที่เราก้าวเดินเผชิญร่วมกัน อาจจะไม่พอ
บางไหม
ที่หนี้สิน
ใส่กางเกงข้างใน
เข้ามากดดัน ถ้าหากว่าบ่ฮักกัน
สวย
ก็คงจะเดินหันหลัง จากไป ขอบใจที่บ่ทิ้งขว้าง ยืนสู้เคียงข้าง บอกเคยท้อถอย
มาแล้วจ้า
รายได้ก็ยิ่งมีน้อย
ได้ก็ยิ่งมีน้อย
มีภาระคอย
ละคอย
ให้ต้องใช้
ใช้งาน
จ่าย
สวัสดีทุกคนทุกท่านนะคะ
พอสิ้นเดือนมาถึง
วันนี้วันที่ยี่สิบห้า นะแป๊บหนึ่งก็จะโอ
เงินบ่เหลื้ อน้องยังทนไหว
ใครจะมาบวงสรวงมางานบวงสรวงก็คงเดินทางมาแล้วเนาะทุกคน
อ้ายต้องขอขอบใจ ที่เจอของแท้
คือของแท้ผู้หญิงอย่างเธอ
ผู้หญิง อย่างเธอ เจอแล
ทุกคนคงจะตื่นเต้นกันน่าดูเลยนะเอ้ยวันไหนคิดถึงงานงานใช่ไหม
้วเจอของแท้
คนไม่ได้เจอกันก็จะได้เจ้อกันโอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น
เจอแล วเจอฮักแท้
เตรียมสิ่งของเตรียมเสื้อผ้าสวยๆไปใส่นะคะทุกคน
คนที่ดูแล บ่ทอดทิ้งกัน
ไม่น้อยก็
คนที่ร่วมฝัน
คนเราก็ตามมีตามเกิดแหละเนาะ
ก็คง เป็นเธอ
ไม่ทะเยอทะยานแหละเรามีอันไหนก็ใส่ไปอันนั้นแหละถูกต้องไหมคะทุกคน
หลายอายฮักเจ้า
ใครมีที่พักที่เช่าแล้วก็ไม่ต้องออเดอร์เนาะ
ฮัก หลายอายฮักเจ้า อายขอเลิกเมา
ที่พักเยอะแยะ มีรถก็ไป
เพื่อเอาใจ
สกลนครเยอะแยะเออใกล้ๆองค์ปู่ก็มีเยอะแยะที่พัก
นา เก่งจริงผู้หญิงของอาย
ปีก่อนนี้แม่น้อยไปโอ้ย
ขอมอบ มาลัย น้ำใจ
ที่พักอยู่ไกลๆ
แสนงาม
ปีนั้นน่ะปีแรกอ่ะ
จะพาน้องเดินข้าม
แต่ปีที่สองก็ พักใกล้หน่อยเนาะแต่ก่อนนี้พักบ้านเรียนไทย
ทุกขวากน้ำที่มันขวางทาง
ตัดเล็บเล็บยาว
เรามาร่วม
มือกัน
มือกัน ช่วยปลดหนี
เป็ดนี้
้
ที่แส
ชี้แส
น
งสว่าง
สว่าง
ช่วยส่อง
ช่อม ชีวิต
ชีวิต